หนึ่งในควันหลงเกมดราม่าเต็มไปด้วยจังหวะปัญหา ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเซาท์แฮมป์ตันคือช็อตคายวอลเกอร์ปีเตอร์สเข้าสกัดอเลฮันโดร การ์นาโชจนดาวรุ่งวัย 18 ได้รับบาดเจ็บ ก่อนจะเล่นต่อไม่ไหว โดนเปลี่ยนออกในเวลาต่อมาครับ ถ้าจำกันได้ play นั้นการ์นาโชเตรียมกระชากบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายอยู่แล้ว หากแต่วอลเกอร์ปีเตอร์สที่รับผิดชอบริมเส้นฝั่งขวา ตามประกบติดคู่แข่งก่อนเขาจะพุ่งเสียบการ์นาโชล้มไปกองกับพื้น เมื่อย้อนดู replay แม้สัมผัสแรกโดนบอลก็จริง แต่ช็อตต่อเนื่องวอลเกอร์ปีเตอร์สหนีบขาคู่ใส่ข้อเท้าขวาการ์นาโชจังๆ ชนิดภาพที่ออกมาดูอันตรายและเสี่ยงทำคู่แข่งบาดเจ็บไม่น้อย เหตุการณ์ต่อจากนั้นการ์นาโชล้มลงไปนอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด หลังทีมแพทย์เข้ามาดูอาการ ตอนแรกเหมือนเจ้าตัวจะเล่นต่อไหว แต่ที่สุดแล้วยูไนเต็ดไม่ขอเสี่ยงต่อ นาที 90 เทนฮากเปลี่ยนการ์นาโชออกมาพักท่ามกลางความเป็นไปทั้งหมด ภาพที่เด็กผีไม่อยากเห็นก็เกิดขึ้น หลังจบเกมการ์นาโชต้องเดินออกจากสนาม โดยไม้ค้ำพร้อมสวมเครื่องป้องกัน ไม่กี่ชั่วโมงต่อมามีการยืนยันจากสโมสร ว่าดาวรุ่งอาร์เจนไตน์ของพวกเขาเอ็นข้อเท้าบิดต้องพักยาว 6 สัปดาห์เป็นอย่างน้อย แน่นอนเอฟเฟกต์ที่ตามมาอย่างเลี่ยงไม่ได้ คืออารมณ์ของแฟนบอลที่มีต่อเหตุการณ์ดังกล่าวครับ โอเคแม้หลายคนจะเข้าใจว่า play นี้เป็นไปตามจังหวะของเกม และวอลเกอร์ปีเตอร์สก็เข้าบอลค่อนข้างเคลียร์ แต่ที่โชคร้ายคือช็อตต่อเนื่อง หมอนี่ดันไปปะทะใส่การ์นาโชแบบไม่ตั้งใจ อีกอย่างถ้าสังเกตหลังเกิดเรื่องวอลเกอร์ปีเตอร์สยังเข้าไปสอบถามดูอาการการ์นาโชด้วยความเป็นห่วง ขณะเดียวกันอีกกลุ่มมองตรงกันข้าม คือนอกจากจะโจมตีการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์ พวกเขายังวิพากษ์วิจารณ์แบ็คขวานักบุญ ว่าแม้ไม่มีเจตนาทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพ แต่คุณก็ไม่ควรเข้าบอลอันตรายแบบนั้นหรือเปล่า การเข้าสกัดหนีบขาคู่อาจทำการ์นาโชขาหักได้เลยนะ เอาล่ะแฟนบอลกลุ่มนี้ยังพอเข้าใจได้ หากแต่ที่เลวร้ายและเกินขอบเขต คือบางคนดันเข้าไปถล่มไอจีนักเตะด้วยถ้อยคำรุนแรง ที่หนักคือบางคอมเมนต์เลยเถิดถึงขั้นเหยียดผิววอลเกอร์ปีเตอร์ส แน่นอนการกระทำของกลุ่มหลัง คือพฤติกรรมที่รับไม่ได้โดยสิ้นเชิงครับ คือคุณจะด่าทอวิพากษ์วิจารณ์นักเตะไม่มีใครว่า แต่การเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติ อันนี้ถือว่าล้ำเส้นเกินไปแล้ว หลังเกิดเรื่องสโมสรเซาท์แฮมป์ตันออกมาประณามและเตรียมแจ้งความเอาผิดแฟนบอลกลุ่มนั้น เช่นเดียวกับคายวอลเกอร์ปีเตอร์สที่หลังโดนเหยียดผิวในโลกออนไลน์อย่างหนัก ไม่กี่ชั่วโมงก่อนแบ็คขวาชาวอังกฤษก็ตัดสินใจ take action ถึงเรื่องทั้งหมดผ่านอินสตาแกรมว่าส่วนตัวการเหยียดผิวที่ผมต้องเจอ คือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น เรื่องนี้มันใหญ่เกินขอบเขตฟุตบอลแล้ว เราต้องทำอะไรมากกว่านี้เพื่อป้องกันไม่ให้การเหยียดผิวเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งเข้ามาให้กำลังใจผม สุดท้ายนี้ถึงการ์นาโช ฉันไม่มีเจตนาจะทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพ ขอให้นายหายไวๆ และหวังว่านายจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งโดยเร็วที่สุด หลังวอลเกอร์ปีเตอร์สอัพโพสต์ดังกล่าวลงไอจีไม่นาน อเลฮันโดร การ์นาโช นักเตะที่ได้รับบาดเจ็บจากการเข้าสกัด และคนที่ควรจะโกรธแค้นกับเหตุการณ์ทั้งหมดก็ใครเพื่อน เข้ามาคอมเมนต์แมนๆใต้โพสต์ว่ามันเป็นมากกว่าฟุตบอลไปแล้ว ขอบคุณสำหรับข้อความนะพี่ชาย จังหวะนั้นก็แค่ส่วนหนึ่งของเกมฟุตบอล เรียกว่าความคิดดาวรุ่งคนนี้ไม่ธรรมดาครับ คือคุณโดนเสียบแถมเจ็บยาวเดือนครึ่ง ถ้าการ์นาโชจะปล่อยผ่านไม่แยแสต่อโพสต์ของวอลเกอร์ปีเตอร์สก็ย่อมได้ หากแต่น้องมันเลือกจะเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความเข้าใจ แถมไม่มีอารมณ์ขุ่นเคืองคู่แข่งแม้แต่น้อย เอาจริงๆนะ เด็ก 18 คนนี้ใจใหญ่กว่าแฟนบอลขี้เหยียดพวกนั้นเยอะ